สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมพบกับอีสานกินเที่ยวอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูบ่อสมคิดฟาร์มนะครับผม นะฮะเดี๋ยวตามไปเลยนะครับผม บ่อ102ครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ FC ทุกท่านนะครับผมนี่ฮะ ตอนนี้ก็เตรียมขึ้นมาเยอะเหมือนกันครับนี่ฮะ นี่ฮะนี่ฮะ FC นะครับ มีอะไรดีๆเราแนะนำ FC ทุกท่านนะครับผมเดี๋ยวผมจะพา FC ทุกท่านไปดูบ่อ102นะครับผมเนี่ยฮะ ไปตอนกลางคืนนี่แหละครับผมเนี่ยฮะ นะครับผมเนี่ย FC นะครับผมตามมาครับผมตามมาครับพร้อมอุปกรณ์นะครับผมนะฮะ อุปกรณ์นะครับผมอุปกรณ์ เราพร้อมอุปกรณ์ครับผมนะฮะ นี่ก็กลางคืนครับต้องมองทางเท้าด้วยนะครับผม FC เพราะว่ากลัวครับผมนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับผมนะฮะ เพื่อให้ FC ได้ดูกันครับผมนะฮะ FC นะครับนี่ฮะ บ่อนี้ครับ102 FC ครับนี่ฮะ นี่ฮะผม FC ทุกท่านนะครับ ผมได้มาแล้วครับนี่ฮะ FC เห็นยังครับ FC เห็นยัง นี่ฮะ สมคิดฟาร์มครับผม ปลากัดสวยดูครับปลากัดครับ เนี่ย มีสี อะไรเอ่ย FC เห็นไหมครับมีม่วงดำเขียวดำ แล้วก็มีเทาดำครับผมนะฮะ นี่ครับ FC ท่านนะครับผมนะฮะผมจะจับให้ FC ได้ดูเลยครับ เอาขี้นี้ออกก่อนครับนี่ฮะ สวยงามไหมครับผมนี่ฮะกัดปากหน้าหานะครับผมเนี่ยบอเดียวก็ยังกัดกันเลยครับผมเนี่ยฮะ เนี่ยฮะสวยงามจริงๆครับผมเนี่ยฮะ มีเขียวดำม่วงดำครับดูฮะในมือผมนะฮะ สวยงามตามท้องเรื่องครับผมเนี่ยฮะ เนี่ย สวยจริงๆครับผม FC อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งอีสานกินเที่ยวนะครับฝากอีกช่องหนึ่งก็บ่าวธาตุพนม Channel นะครับผมแนวคอนเทนต์กินอาหารเที่ยวนะฮะดูครับสวยงามตามท้องเรื่องครับผมเนี่ย สวยจริงๆนะครับผม FC นะฮะ เนี่ย ฝากไว้ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับผมเนี่ย มีอะไรดีๆเราแนะนำ FC ครับผมกัดปากหน้าหางนะครับผมนี่ฮะมีม่วงแล้วก็เนี่ยเทานะครับ เทานะครับนี่มีเทาดำครับผมในมือนะฮะมีเทาดำ ม่วงดำแล้วก็เขียวดำครับผมเนี่ย สวยงามตามท้องเรื่องครับผมนะฮะ สวยจริงๆนะครับผมนะฮะ เนี่ยมีดีเราบอก FC นะครับผมเนี่ย เนี่ย เป็นไงครับสวยไหมครับเนี่ย สวยจริงๆนะครับผม FC นะฮะสนใจที่จะมาจับหน้าบ่อนะฮะเปิดทุกวันนะครับผม FC นะครับเปิดหน้าบ่อทุกวันนะครับผมนะฮะ เปิดทุกวันนะครับผม ย้ำอีกทีนะครับหน้าบ่อสมคิดฟาร์มเปิดทุกวันนะครับมาคัดเองหรือว่ามาจับแบบอีสานกินเที่ยวนี้ก็ได้นะครับมาคัดเอาแบบนี้เลยนะครับผมมาคัดด้วยมือตัวเองนะครับผมมาคัดเองจับเองถามเอง ตอบตรงกับเจ้าของบ่อนะครับผมมาช้านะครับ FC ทุกท่านนะครับถ้าคุณมาช้านะครับผมย้ำอีกทีนะครับผมถ้าคุณมาช้าคุณอาจจะไม่ได้บ่อนี้นะครับผม บ่อ102นะครับคุณมาช้าอาจจะไม่ได้นะครับผม ก็อยากให้ FC มากันนะครับ มาจับหน้าบ่อหรือว่าสั่งทางไปรษณีย์เอาขึ้นไว้ก่อนนะครับผมเอาขึ้นไว้ให้ หมักไว้ก่อนนะครับผม พอถึงวันส่งให้เลยครับผมพร้อมข้อตกลงอะไรติดต่อนายพัลลภเชิงปอดนะครับผมนะฮะ มีดีเราก็แนะนำให้ FC นะฮะเนี่ยมีดีๆเราแนะนำเลยครับผมเนี่ย กัดปากหน้าหานะครับส่งทั่วประเทศนะครับผมส่งทั่วประเทศ ภาคกลาง อีสานเหนือใต้นะครับผม นะฮะส่งทั่วประเทศนะครับผมอยากสัมผัสบ่อสมคิดฟาร์มมาด้วยตัวเองนะครับอยู่ใกล้ๆครับผมอยู่ใกล้ๆกรุงเทพใกล้ๆราชบุรีใกล้ๆสุพรรณอยู่ใกล้อยุธยานะครับผม นะฮะนครปฐมนี่เองครับผม ทุ่งน้อยหมู่4นะครับผม นะฮะ จังหวัดนครปฐมครับนี่ฮะ สวยงามนะครับผม มีอะไรดีๆเราแนะนำให้ FC ได้มาจับกันครับผม หรือว่ามานะฮะ เพราะว่าลูกค้าเขามาจับทุกวันนะครับบ่อสมคิดฟาร์มนะครับผมเนี่ย เขามาจับทุกวันนะครับผม มาจับ ทั้งวันนะครับผมนะฮะยิ่งเป็นวันหยุดนะครับผม เจ้าของบ้านนี่ไม่ได้พักเลยนะครับผมมาจับทั้งวันนะครับผม นะฮะนะฮะ สวยงามมีอะไรดีๆเราแนะนำนะครับผมเนี่ย หนังนี่ฮะ ดูหนังครับหนังโอ้โหสุดยอดนะครับผมหนังเนี่ยฮะ มีอะไรดีๆเราแนะนำนะครับผมเนี่ย หนังนี้ขนาดมือผมจับไปเลยนี่ครับ ที่เขา ลอยมาเนี่ยแบบ มือยังแบบ ออกสักๆเลยครับผมเนี่ย นะฮะผมเนี่ยมีดีๆเราแนะนำให้ FC ได้มาสัมผัสได้มา พูดคุยกัน ที่บ่อสมคิดฟาร์มครับ มีอะไร คุยนี่ฮะมีอะไรสอบถามคุยพูดคุยกันได้นะครับผม หรือว่า FC ยังไม่มั่นใจก็ลองสัมผัสดูครับมาลองสัมผัสบ่อนี้ดูนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับผม ลองมาสัมผัสดูครับมาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับผมมาสัมผัสด้วยตัวเองนี้ FC จะบอกว่า เป็นยังไงและพูดคุยกันดีครับผมบ่อสมคิดฟาร์มนะครับหรือว่าสอบถามรายละเอียดของ การส่งจัดส่งให้ ตามจังหวัดต่างๆก็มีนะครับผม ทางพันลบเชิงปอดคือลูกชายเจ้าของบ่อครับเป็นคนจัดส่งให้ FC ทั่วประเทศนะครับผมจะจัดส่งให้ FC ทั่วประเทศได้เลย นะครับการันตีครับผมว่าปลาอาจจะถึงวัน กว่าๆหรือ2วันนะฮะ ช้าอย่างช้านะครับอาจจะ2วันนิดๆครับผมนิดๆนะครับผม FC นะฮะเนี่ยฮะ สวยงามตามท้องเรื่องครับผมเนี่ยฮะดูครับ ดูนะฮะในมือผมเนี่ยฮะสวยทั้งหมดเลยนะครับผม นะย้ำอีกทีนะครับผมอย่าช้านะครับผมเดี๋ยวหมดนะครับผมเดี๋ยวหมด FC จะมาถามไม่ได้นะครับผม บ่อนี้แป๊บเดียวหมดนะครับ FC นะฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมให้ดูเบอร์ปลาอีกทีนึงครับเห็นนะครับผม102ครับผมเนี่ยฮะ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ นะฮะ นะฮะ ปล่อยเขาคืนบ่ออย่างเดิมนะครับผมเนี่ย นะฮะ เนี่ยดูกลางคืนนะครับดูครับดูกลางคืนยัง เนี่ย สวยงามนะครับผมกลางคืนนี่โอ้โหสุดยอดนะครับ ถ้าถ่ายลงพรุ่งนี้นี่น่าจะเกือบหมดแล้วนะครับผมบ่อสมคิดฟาร์มนะครับผมเนี่ยฮะ อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเนี่ยฮะกลางค่ำกลางคืนครับผมมาถ่ายให้ FC ดูครับ เนี่ยฮะ ผมก็มาถ่ายให้ FC ได้ดูครับผม ยุงเยอะครับผม FC ทุกท่านนะครับ ยุงเยอะมากครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม นี่ครับพร้อมส่งครับผมเนี่ย พร้อมส่งนะครับผมเนี่ย FC ครับนะครับเนี่ย พร้อมส่งครับที่สั่งไว้ครับเนี่ย พร้อมส่งเลยครับคนละ5-6 ชุดครับผมเนี่ย เตรียมส่งจะส่งให้ FC แล้วครับผมนะ เนี่ย สวยงามตามท้องเรื่องครับผมเนี่ย นี่ฮะสวยไหมครับเนี่ย ดูครับหมัก ใบหูกวางครับเนี่ย นี่ครับผม นะ